โอ้โห ฟักแม้ว ฟักแม้ว เราจะมาปฏิบัติการถอนต้นพริก เอามาแล้วจ้าทุกคน ถอน อืบ โอ้โห ต้นเล็กนิดเดียวดกเต็มต้น แปลงนอกบ้านต้องถอนแบบนี้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวติดลบมาก็ตายหมด เสียดาย แต่ทำยังไงได้ มันหนาว บางปีอะ -15 นะคะ ตายไม่เหลือค่ะ ถ้าในกระถางก็พอยกเข้าบ้านได้นะ แต่ว่าในแปลงก็มันเยอะนะคะ เอาเข้าบ้านก็เต็ม เสียดายอะ <laughs> เสียงลิลลี่ ดู โอ้ย ดู เอาไหมคะ เอาไปปลูก ถอนพริกงู ดู โอ้ย กำลังแดง เสียดาย โอ้ย ปลูกกันใหม่ปีหน้า ป๊าด ดกจนลมทุกคนจ้า พริกงู พริกงู <laughs> FC ส่งมาให้ พริกเจ้าล่องพะนะ โอ้ ความยาว คนอีกจะเอาไปทอดชิมทุกคน กินกับน้ำพริก กินกับก๋วยเตี๋ยว ป๊าด สมัยยาวคักแท้ ป๊าด ทุกคนจ้า พริกยักษ์ <laughs> ดูความยาวจ้ะ ทุกคนจ้า ดู โอ้โห ในกระถางก็เต็มเลยจ้ะ นวลแดงแล้ว ซุปเปอร์ฮอต F1 ดู เด็ดเลยจ้ะ เด็ดเลยจ้ะ ไม่เอาเข้าบ้านละ มันเต็มบ้าน เด็ดเลยจ้ะ โอ้โห ชิมไหมจ๊ะ เต็มเลย เต็มเลย ต้องไปหาที่มาใส่อีกเยอะเลย มาแน่จ้า มาเก็บพริกซอยกัน พริกจินดาเผ็ดบักคักจ้ะเนี่ย ขนาดไม่แดงก็เผ็ด โอ้ย พริกอันนี้ ต้นกระลุม โอ้ย พริกอันนี้ ปีหน้าเพาะกันใหม่ โป๊ด เม็ดบักใหญ่อวบอัน แต่แซ่บนะจ๊ะเนาะ มาเก็บซอยได้จ้า มื้อเย็นเบิดแล้ว เอาไว้สักต้นดีไหม โอ้ย ทุกคนจ้า มาซอยคุณหนิงเก็บพริกนะจ้า ผู้ใดมาซอย สิให้หมากแอปเปิ้ลเด้